ค่ะ สวัสดีพี่น้อง คลิปต่อจากหว่างหั้นเด้อค่ะ ต่อจากเก็บบักตาล ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงนาเฮาแล้วเด้อจ้า เถียงนาเฮาก็เลี้ยงไก่หลายหลายตัวพี่น้อง ไก่แล้วก็มีหมาเฝ้านาสองโตพี่น้อง นอกนั้นก็จะมีแต่ไก่จ้ะ ไก่หลายตัวค่ะ คอกงัวเฮาเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นไก่แตกสวดๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งงัวเฮาแหน่จ้า มีงัวน้อยนำเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ งัวคอกนี่สองโต มีงัวน้อยอีกตัวหนึ่งพี่น้อง จ้ะ ใส่คอกนั่น คอกนั่นเฮา นี่ อีแดงข่อย ค่ะ นอนเซยเตยเวยเด้อพี่น้อง ค่ะ นี่งัวข่อย งัวข่อยก็สอง สาม สี่ตัว เดี๋ยว จ้า อันนี้ก็หม่องเทิงคนเทิงงัวล่ะพี่น้องอยู่นำกัน นี่ข่อยก็มานอนนำงัวอยู่หม่องนี้ละ หว่างข่อยเป็นโรคผีบ้า นี่ งัวข่อยก็นอนเซยเตยเวยอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ